พบกันเช่นเคยกับช่วงย้อนรอยวันวานแมตช์มวยปล้ำมันๆสนุกๆในอดีตที่เราจะนำมาเล่าสู่กันฟังกันอีกครั้ง โดยก่อนที่ทั้งสองจะได้เจอกันต้องย้อนกลับไปเกือบสี่เดือนก่อนหน้านี้ Mark Henry เล่นงานขาของบิ๊กโชว์ทำให้บิ๊กโชว์บาดเจ็บสาหัสจนต้องพักการปล้ำไปรักษาตัวสองเดือนต่อมา Mark Henry ก็สามารถคว้าแชมป์โลกเป็นครั้งแรกของการเป็นนักมวยปล้ำอาชีพจากการเอาชนะแรนดี้ออร์ตัน Mark Henry หลงระเริงความแข็งแกร่งของตนไม่มีใครหน้าไหนจะเอาแชมป์เส้นนี้จากเขาไปได้ สองเดือนหลังจากนั้นบิ๊กโชว์ก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งพร้อมกับเล่นงาน Mark Henry ด้านของ Mark Henry ก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากที่บิ๊กโชว์ออกมาทำแบบนี้ ต่างฝ่ายต่างแค้นกันจนทำให้เกิดแมตช์นี้ขึ้นมา พบกับแมตช์ชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวทระหว่าง Mark Henry เจ้าของแชมป์ต้องมาป้องกันแชมป์กับบิ๊กโชว์ในศึก Vengeance ปี สองพันสิบเอ็ด เปิดตัวมาก่อนกับเจ้าหมีจอมพลัง The Big Show ยักษ์ใหญ่ที่สูงกว่า สอง เมตร และหนักกว่า สองร้อย กิโลกรัม ทั้งน้ำหนักและขนาดตัวมหึมาจริงๆคนนี้ ตอนนั้นบิ๊กโชว์ก็เป็นขวัญใจของแฟนๆ ทุกคนเชียร์และอยากให้บิ๊กโชว์ได้เป็นแชมป์โลกอีกครั้ง หลังจากห่างหายจากการครองแชมป์โลกมานานหลายปี และเปิดตัวตามออกมากับเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกเฮฟวีเวทณเวลานั้น เขาคนนั้นก็คือ Mark Henry ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เป็นอดีตนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติ และเคยลากรถบรรทุกมาแล้วอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นอะไร พี่มาร์คก็โชว์ความแข็งแกร่งมาแล้วทั้งนั้น มาร์คไม่ได้โม้ ทั้งสองคนมาประจันหน้ากัน ตัวใหญ่ทั้งคู่ เล่นเอากรรมการดูตัวเล็กไปเลย ผมไม่เกี่ยวนะครับ แค่มาตัดสินเฉยๆ ค่ำคืนนี้ทั้งสองจะต้องมาสู้กัน โดยมีตำแหน่งแชมป์โลกเฮฟวีเวทเป็นเดิมพัน บิ๊กโชว์จะสามารถเป็นแชมป์โลกได้อีกครั้งหรือไม่ หรือจะเป็น Mark Henry จะสามารถป้องกันแชมป์เส้นนี้ พร้อมยืนหนึ่งของการเป็นผู้ที่ไร้เทียมทาน สองยักษ์ใหญ่เข้าปะทะกัน Mark Henry ผลักบิ๊กโชว์กระเด็นเลย อย่ามาซ่ากับมาร์ค บิ๊กโชว์ไม่สน รีบเข้ามาปะต่อ บิ๊กโชว์มีความมุ่งมั่นเป็นอย่างมาก ที่จะคว้าแชมป์โลกมาครองให้ได้ หลังจากไม่ได้มาหลายปี บิ๊กโชว์ทั้งต่อย ทั้งกระทืบ Mark Henry จนมาร์คต้องหนีลงมาข้างล่าง มาร์คทำท่าจะไม่สู้ คนดูในสนามเลยโห่เลย บิ๊กโชว์พยายามท้าทายให้ Mark Henry ขึ้นมาสู้ อุ้ยขึ้นมาดิเอมาร์ค ด้านของกรรมการก็กดดันให้มาร์คขึ้นมาสู้เร็วๆ ขึ้นมาสู้กันต่อบนเวทีเลยมาร์ค เร็วๆเลย สีหน้าของ Mark Henry ดูเซ็งอย่างเห็นได้ชัด บิ๊กโชว์ทนรอไม่ไหว รีบมาลากคอมาร์คเฮนรี่ขึ้นมาบนเวที บิ๊กโชว์ headbutt ต่อด้วย superkick Mark Henry เลยหนีลงมาตั้งหลักข้างล่างอีกแล้ว ดูเหมือนว่า Mark Henry จะไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่กับแมตช์นี้ Mark Henry เดินไปบอกเจ้าหน้าที่ทีมงานข้างสนาม กูไม่ปล้ำแล้ว เอาเข็มขัดแชมป์โลกกูคืนมา บิ๊กโชว์เห็นแล้วสมเพชจึงรีบวิ่งมาแล้วก็ทุบหลัง Mark Henry บิ๊กโชว์ลากคอ Mark Henry ขึ้นไปบนเวที และทันใดนั้น Mark Henry ก็ฉวยโอกาสตัดขาบิ๊กโชว์ล้มทั้งยืน ต่อด้วยจับบิ๊กโชว์ยกแล้วก็ฟาด slam ลงไป มาร์คเสริมแรงมาทิ้งศอกอัดใส่หลังของบิ๊กโชว์ไปหลายดอก บิ๊กโชว์เป็นฝ่ายเสียเปรียบ มาร์คจับบิ๊กโชว์มาหักขา ไงไอ้หมีใหญ่ ใหญ่แล้วไงเจอพี่มาร์คสายถึกเข้าไป บิ๊กโชว์โดนหักขาถึงกับร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด Mark Henry เล่นงานบิ๊กโชว์อย่างต่อเนื่อง แต่ใช้วิธีหักขาเป็นหลัก แต่ก็เจอบิ๊กโชว์สวนคืนด้วยการถีบ Mark Henry กระเด็นไปเลย บิ๊กโชว์ลุกขึ้นมา แล้วก็มายืนจ้องหน้าของ Mark Henry และทันใดนั้นทั้งสองก็วิ่งเข้าปะทะชน แล้วก็ clothesline ล้มทั้งยืน เวทีถึงกับสะเทือน ต้องบอกว่าแมตช์นี้ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก ปล้ำค่อยเป็นค่อยไป แต่อัดกันแรงเอามากๆ สถานการณ์ตอนนี้ทั้งสองได้นอนหมดสภาพกันทั้งคู่ แต่เวลาผ่านไปทั้งคู่ก็ค่อยๆลุกขึ้นมานั่ง แล้วก็แลกหมัดใส่กัน แล้วก็เป็นบิ๊กโชว์ที่ headbutt headbutt แล้วก็ headbutt ต่อด้วยวิ่ง clothesline ปั๊มไปเต็มแรง มาร์คโดนปั๊มไปถึงกับเห็นดาวเลยทีเดียว บิ๊กโชว์ร้องเรียกพลังเตรียมเล่นงาน Mark Henry Mark Henry ก็ค่อยๆลุกขึ้นมา เจอบิ๊กโชว์จับบีบคอแล้วก็ chokeslam ลงไปเรียบร้อย แชมป์ใหม่เกิดขึ้นแน่นอน บิ๊กโชว์รีบจับกดทันทีหนึ่งสองยังได้แค่สองเท่านั้น Mark Henry ยกไหล่เอาไว้ทัน อึดทนทานจริงๆ Mark Henry ทนแล้วใช่ไหมไอ้มาร์คว่าแล้วบิ๊กโชว์ก็ร้องเรียกพลังอีกครั้ง แต่กลับโดน Mark Henry เตะสกัด แล้วก็จับใส่ท่าไม้ตาย World's Strongest Slam มาจับกดทันทีหนึ่งสองแต่ก็ยังได้ที่สองเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างทนท่าไม้ตายซึ่งกันและกัน ทั้งคู่นั้นถึกกันจริงๆ Mark Henry เริ่มโมโห ไม่รู้จะเล่นงานด้วยวิธีไหนแล้ว พี่แกจึงนึกสนุกเดินขึ้นไปขึ้นเชือกเส้นที่สามบิ๊กโชว์เห็นแบบนี้ พอดีเลยมานี่ บิ๊กโชว์จับมาร์คมาบีบคอ แล้วก็ chokeslam ลงมาจากเชือกเส้นที่สามเวทีสั่นสะเทือน ตรวจวัดได้ห้าริกเตอร์ ว่าไปนั่น บิ๊กโชว์จับกดแต่ก็ยังได้แค่สองนึกว่าจะได้แชมป์โลกคนใหม่แล้ว บิ๊กโชว์หันซ้ายหันขวา งั้นเราขึ้นเชือกบ้างดีกว่า บิ๊กโชว์ขึ้นเชือกเส้นที่สามเส้นบนสุดเลย Mark Henry เห็นแบบนี้ พอดีเลย ขอเอาคืนไปแล้วกันเมื่อกี้เล่นงานเราไว้เยอะโชว์ขอล้างแค้นบ้าง ว่าแล้วไม่รอช้า Mark Henry รีบขึ้นเชือกตามมาแล้วก็จับบิ๊กโชว์ล็อกเอาไว้แล้วก็ใส่ท่า superplex ลงมาจากเชือกเส้นที่สามเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชนทั้งหลายให้ตายเถอะสองนักมวยปล้ำจอมพลังร่างยักษ์ใช้พละกำลังทั้งหมดใส่ท่า superplex และโอ้ my god โอ้พระสงฆ์โอ้แม่ชีโอ้มัคคทายกโอ้อะไรอีกเนี่ยคิดไม่ออกแล้วทันทีที่ทิ้งตัวลงมาสู่พื้นเวทีเวทีก็พังลงต่อหน้าต่อตาแรงสั่นสะเทือนราวกับแผ่นดินไหวเจ็ดริกเตอร์โอ้ให้ตายเถอะไอ้สองไอ้สามไอ้สี่ แรงสั่นสะเทือนขนาดนี้ทำเอากรรมการถึงกับล้มหัวทิ่มหัวตั้มไปด้วยแฟนๆในสนามฮือฮากันยกใหญ่เหตุการณ์เริ่มบานปลายเจ้าหน้าที่ประจำเวทีจึงได้เรียกทีมแพทย์ขึ้นมา ตอนนี้ทั้ง Mark Henry และบิ๊กโชว์นอนสลบกันทั้งคู่เจ้าหน้าที่ทีมแพทย์สนามมาพร้อมกับเปลเข็นสถานการณ์ตอนนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีนักนักมวยปล้ำทั้งสองคนตัวก็ใหญ่กันทั้งคู่น้ำหนักก็เยอะอีกต่างหากจึงยากต่อทีมแพทย์ในการเคลื่อนย้ายเดือดร้อนไปถึงผู้จัดการอย่างลุงจอนและที่รองต้องออกมาดูด้วยตัวเอง ดูเหมือนว่าบิ๊กโชว์ยังพอได้สติและก็ดูเหมือนว่า Mark Henry ก็เริ่มรู้สึกตัวบ้างแล้วแต่สภาพก็ย่ำแย่กันทั้งคู่อาการน่าเป็นห่วงต้องรีบไปโรงพยาบาลด่วนเลยตอนนี้ตกลงมาแบบนี้คอไม่หักก็บุญแล้วเล่นกันแบบนี้ไม่ได้ดูขนาดตัวกันเองเลยบิ๊กโชว์นั่งรถกลับเข้าไปตรวจอาการส่วน Mark Henry ก็ยังเดินเซเจ้าหน้าที่ทีมแพทย์จะเข้าไปพยุงตัวแต่พี่มาร์คก็ผลักเจ้าหน้าที่กระเด็นออก อย่ามายุ่งกับกู Mark Henry เริ่มคลานจะยืนก็ยืนไม่ไหวเอาแต่บ่นว่าตัวเองเป็นแชมป์โลกให้เอาเข็มขัดแชมป์โลกมาให้ตนไม่ต้องให้ใครมาช่วยแต่ที่สุดแล้วก็ต้องยอมให้เจ้าหน้าที่มาช่วยพยุงเพื่อเดินกลับไป บอกเลยแมตช์นี้หมดสภาพจริงๆโคตรโหด และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์ของวงการมวยปล้ำที่สู้กันจนเวทีพังยับโดยครั้งก่อนหน้านั้นก็เป็นบิ๊กโชว์นี่แหละครับที่ทำเวทีพังเหมือนกันตอนนั้นได้สู้กับบร็อกเลสเนอร์เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าจดจำเอามากๆเป็นว่าแมตช์นี้ไม่มีผลตัดสินกันนะครับเพราะสู้กันเดือดจนเวทีพังเลย ทางเราจะดีใจเป็นอย่างยิ่งถ้าหากการนำเสนอแมตช์มวยปล้ำของเราสามารถทำให้ผู้ชมที่ไม่เคยดูมวยปล้ำมาก่อนหรือไม่ได้ดูมวยปล้ำมานานได้หันมาสนใจและชื่นชอบในการดูมวยปล้ำอีกครั้ง แมตช์มวยปล้ำมันๆตอนหน้าจะเป็นแมตช์อะไรนั้นอย่าลืมกดติดตามช่องสถานีมวยปล้ำเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดแมตช์มันๆแบบนี้อีก แต่สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย